เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ากล้องหน้ารถตัวไหนชัดกว่ากันถ้าพิกเซลกล้องเท่ากันแล้ว
ถ้า
มันจะชัดไม่เท่ากันจริงหรือเปล่านี้ดูจนจบได้คำตอบแน่นอนครับ
คลิป
วันนี้มาอยู่กับกล้องหน้ารถในระดับเริ่มต้นที่ราคาพันกว่าบาทกันครับสองรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากเลย เนื่องจากขนาดตัวค่อนข้างเล็ก ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวและทนแดดมากๆ ลองดูขนาดดูสิครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยขนาดต่างกันเพียงแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้น
ขนาด
พอติดออกมาแล้วไม่เกะกะสายตาทั้งคู่ แต่ถ้าใครอยากจะติดกล้องหน้ารถแล้วจะหมุนเข้ามาถ่ายในห้องโดยสารแล้วแล้วก็อาจจะต้องดูเป็นตัวของ ddpai ครับ เพราะรุ่นของ
ครับ
ddpai mini Pro สามารถหมุนเข้ามาถ่ายในห้องโดยสารได้ แต่หมุนบ่อยๆ ไม่ดีนะครับ เพราะมันอาจจะหลุดแบบนี้ หลายคนเลยครับที่ชอบถามว่าอยากจะได้กล้องติดรถยนต์แบบที่หมุนเข้ามาถ่ายในห้องโดยสารได้ ซึ่งรุ่นของ azdome ไม่สามารถหมุนเข้ามาถ่ายแบบนี้ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการถอดกล้องออกมาครับ ตัวของ ddpai mini Pro จะไม่สามารถถอดออกมาคือติดแล้วติดเลยครับ
ได้เลย
ไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้เหมือนตัว azdome แต่จะถอดออกมาทำไมนั้น อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในเมื่อมันไม่มีหน้าจอแล้วเรามาดูกันครับว่าเราจะดูว่ากล้องมันทำงานยังไงกล้องแบบไม่มีหน้าจอพวกนี้เนี่ยเราจะสังเกตสีไฟ
กล้อง
แอล อี ดี ข้างกล้องเป็นหลักครับ ของ ddpai จะอยู่ข้างกล้องเป็นสีฟ้าครับ ส่วนของ azdome จะเป็นสีแดงอยู่ด้านหลังกล้อง แล้วก็จะกระพริบให้เห็นเลย ความแตกต่างอีกนิดนึงจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง
ความ
ซึ่งเขาให้มาเกือบจะเหมือนกันเลย ddpai ให้มาเป็น ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง ส่วนของ azdome จะให้มาเป็น สอง ช่อง ยู เอส บีครับเสียบเข้ากล้องจะเป็นแบบ
หัว
Micro ยู เอส บี ทั้งคู่ แล้วก็ตัวแผ่นใสที่เอาไว้ติดรองก่อนติดกาว สาม เอ็ม ddpai ให้มา หนึ่ง แผ่น azdome ให้มา สอง แผ่นครับ มีไม้ช่วยเก็บสายไฟทั้งคลิปเก็บสายไฟ
คู่
azdome ให้มาแต่ ddpai ไม่มี แอปของ ddpai ใช้งานง่ายมากเวลาดูย้อนหลังสามารถเลื่อนผ่านไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลย
เวลา
ซึ่งหลายๆคนก็ชอบมาก หรือจะกดดูเป็นแบบช่วงเวลาแบบแอปตัวอื่นๆของกล้องแบรนด์อื่นก็ได้ เมื่อได้ไฟล์ที่ต้องการก็แค่กดดาวน์โหลดใส่โทรศัพท์มือถือ แต่ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ เรามาดูฝั่งของแอป azdome กันบ้าง การเชื่อมต่อตั้งค่าการทำงานดาวน์โหลดเหมือนกันเลย
การ
สามารถเลือกไฟล์ที่บันทึกไว้แล้ว แล้วก็กดดาวน์โหลดใส่โทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันเลยครับ การดาวน์โหลดไฟล์ลงมือถือได้เนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ของกล้องติดรถสมัยนี้ไปแล้วนะครับ แต่ไฮไลท์คลิปนี้อยากจะให้ดูภาพครับ เพราะว่าเรื่องของภาพเราไม่สามารถที่จะวัดจากสเปคข้างกล่องได้ อยากจะให้พี่น้องทุกคนรู้ว่าภาพที่คุณเห็นในคลิปนี้ไม่ได้ผ่านการแต่งสีหรือเพิ่มและลดความสว่างแต่อย่างใด เป็นภาพที่เอามาจาก memory ของกล้องทั้งสองรุ่นที่ถ่ายจริง ผ่านฟิล์มความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครที่ดูอยู่ใน YouTube แล้วอยากตัดสินใจได้ง่าย ผมแนะนำกดไปที่ความละเอียดของวิดีโอ และเพิ่มความละเอียดเป็นระดับสูงสุด แล้วหากต้องการดูความคมชัดช่วงไหน ให้ลองกดหยุดคลิปวิดีโอนี้เป็นช่วงๆ แล้วดูป้ายทะเบียนครับ เวลาที่เราจะดูว่ากล้องตัวไหนชัดกว่ากัน บางคนอาจจะมองเรื่องของความสว่างเป็นหลัก แต่บางคนอาจจะมองเรื่องของความคมชัดของป้ายทะเบียนเป็นหลัก ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่ขายกล้องมาสิบกว่าปี ยังไม่เคยเห็นกล้องรุ่นไหนที่ทำได้ดีทั้งคู่ อันนี้ผมพูดถึงกล้องในระดับหลายพันหลายหมื่นบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในงบของกล้องที่เรากำลังดูอยู่นี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่พันกว่าบาท ถ้าอยากจะให้ดีเลิศไปซะทุกอย่าง ผมเกรงว่าเราอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเราอาจจะต้องเลือกสักอย่างที่เราคิดว่าเราพอใจครับ และระหว่างที่เพื่อนๆกำลังดูคลิปนี้อยู่ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าหากมีคำถามไหนเกิดขึ้นในหัว สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรืออยากจะดูคลิปเปรียบเทียบกล้องรุ่นไหนกับรุ่นไหน สามารถพิมพ์ไว้ได้เช่นเดียวกัน หากผมมีโอกาสก็จะจัดคลิปประมาณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ และขออนุญาตออกตัวก่อนว่าที่เราทำคลิปเปรียบเทียบลักษณะนี้โดยทั่วๆไปไม่ใช่วิสัยของที่อินฟลูเอนเซอร์เขาจะทำกัน เพราะหากเป็นหน้าที่อาชีพของอินฟลูเอนเซอร์สายปักตะกร้าแล้ว การนำคลิปเปรียบเทียบลักษณะนี้มาให้ผู้บริโภคดู ส่วนใหญ่แบรนด์ไม่ชอบครับ แต่เราเป็นบริษัทขายกล้องติดรถยนต์ ซึ่งเราจำหน่ายแทบทุกแบรนด์ และเราต้องการให้ข้อมูลที่ตรงที่สุดที่ผู้บริโภคสามารถดูแล้วตัดสินใจได้เอง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างคุณที่สุดแล้ว ฉะนั้นผมจะไม่พูดว่ากล้องตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหน เป็นตัวบนหรือตัวล่างก็สุดแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย แต่ถ้าชอบตัวไหนแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะครับ ผมมีคำตอบในใจอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่กล้าฟันธง เพราะผมเชื่อว่าความชอบของผมและเพื่อนๆก็คงจะแตกต่างกันครับ จริงๆการเลือกกล้องติดรถยนต์ง่ายมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกในหลายคลิป เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการอ่านคุณสมบัติหรือสเปคมากก็ได้ ขอแค่เพียงเราดูภาพแบบที่เราถูกใจ แสงสว่าง ความคมชัด โทนสีที่เราถูกใจ เราเลือกตัวที่เราถูกใจตัวไหน ตัวนั้นแหละครับ ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ ไม่ต้องเชื่อคนขาย ไม่ต้องเชื่ออินฟู เชื่อสิ่งที่คุณเห็นครับ แล้วคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะไปซื้อกับร้านไหนก็ได้ตามแต่ที่คุณจะปรารถนาเลย แต่ถ้าดูแล้วก็ยังเลือกไม่ได้ อยากเข้ามาชมตัวจริง อยากจะมาเปรียบเทียบลองจับตัวกล้องดู ก็แวะเข้ามาที่บริษัทของผมได้นะครับ อยู่ใกล้หัวลำโพง ชื่อบริษัท Groove On จำกัด ผมมีลงรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อและแผนที่ไว้ท้ายคลิปนี้แล้ว ลืมบอกไปเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้เป็นกล้องหน้าอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะต่อกล้องหลังเพิ่มภายหลังได้ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆกำลังจะหากล้องที่บอกว่าอยากจะได้ทั้งกล้องหน้าและหลัง ผมจะพูดว่าทั้งสองรุ่นนี้ไม่รองรับนะครับ แต่ถ้าอยากได้ความคมชัดของกล้องหน้าระดับนี้ ก็ควรจะต้องตั้งงบประมาณ สองถึงสามพัน บาทขึ้นไป กล้องที่เป็นหน้าหลังแล้วอยากได้ความคมชัดกล้องหน้าในระดับที่คุณเห็นแบบนี้ ราคาพันกว่าบาทไม่มีแน่นอน หรือถ้ามีก็เกรงว่าน่าจะเป็นเกรดที่ของถูกๆขายกัน แล้วเวลาเสียมีปัญหา คุณน่าจะไม่มีศูนย์บริการที่เอาไว้เคลม เอาละครับ คลิปรีวิวนี้ก็จบแล้วสำหรับกล้องสองรุ่นนี้ใครสนใจก็ลองกดดูที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับ ผมมีปักรายละเอียดพิกัดให้คุณเข้าไปอ่านคุณสมบัติเพิ่มเติมไว้ให้ และหากใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ แล้วก็พิมพ์ในสิ่งที่คุณอยากรู้ได้เลย หากผมมีโอกาสจะนำคำตอบที่คุณอยากรู้มานำเสนอในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับคำถามตั้งแต่ต้นคลิป และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหากล้องติดรถยนต์ ขอให้คุณได้กล้องติดรถยนต์ที่ถูกใจ ผมเจตจากเพจ groovygang บริษัท Group On จำกัด พบกันใหม่ในคลิปหน้า และวันนี้สวัสดีครับ